สวยๆนะ แต่ราคานี่สุดยอด ฝั่งนี้จะเป็นสีดำ ส่วนฝั่งนี้สีสวยอยู่ โอ้ แพงมากเลยดูสิ แต่มันต้องมีอะในห้องน้ำเพราะว่าเอาไว้เก็บพวกผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็คือ อันนี้สี่พันนู่นนะ สี่พันนะ อันนี้สามพัน